ดีนะคะ วันนี้นะคะเคียยังไม่มาทำกับข้าวค่ะ มารีวิวผักให้ดูค่ะ เก็บผักมาค่ะ เก็บผักมาจากไร่นะคะ จากสวนของแม่เคลียร์ค่ะ มาดูนะคะ ทุกอย่างเลยค่ะ ไปดูกันค่ะ ไปเลยค่ะ นี่นะคะ มีทุกอย่างเลยค่ะ มะเขือเหลือง ลูกใหญ่มาก กลายพันธุ์ ความจริงมันลูกเล็กๆ ลีๆเหมือนไข่ไก่อะค่ะ ตอนนี้เป็นกลายพันธุ์ ผสมกับมะเขือเปราะกลายพันธุ์เลยลูกใหญ่มากเลยดูดิ หอมด้วย เอาไว้แกงป่า ขมิ้นขาวค่ะ ขมิ้นขาวก็เอาไว้แกงป่า แกจะแกงป่า มะเขือคืน มะเขือคืนก็ไว้แกงป่านะจ๊ะ อันนี้มะเขือเทศลูกเล็ก หรือมะเขือส้ม มะเขือเครืออะไรที่เขาเรียกกันนั่นแหละค่ะ เคียชอบลูกเขียวๆจะไว้ตำส้มตำ มะเขือเปราะก็มีนี่ ตะไคร้ ยอดมะม่วงหิมพานต์ อันนี้ยอดอ้อย มะเขือยาว แล้วก็มะเขือพวงค่ะ นี่เคียจะกินทั้งหมดนี่แหละค่ะ แล้วก็บวบเหลี่ยมค่ะ บวบเหลี่ยม มีบวบเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ใบผักชีฝรั่ง ผักชีฝรั่งแล้วก็ผักชา นี่เพื่อนๆเคยเห็นไหม ผักชาเนี่ยค่ะ ดอกเหลืองๆเนี่ย กินกับแกล้มลาบส้มตำอร่อย เวลากินแล้วมันรสชาติชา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 ปากอะ่ะ รู้ค่ะ นี่แค่เก็บมาจะเอามาแกง จะมาแกงหรือจะมาลาบยังไม่รู้เลย เขียวค่ะ ที่เอาไว้ดองส้ม นี่ อันนี้เคียก็จะเอามาแกง เอามาแกงป่า แกงป่าสดๆ เดี๋ยวไว้ค่อยดูเมนูกัน แล้วก็มีผักกวางตุ้งฮ่องเต้ค่ะ นี่ ต้นกำลังงามเลย เดี๋ยวเอามาแก้มดิบๆกับส้มตำแล้วก็เอามาผัด เยอะแยะเลย ผักกาดขาวค่ะ ผักกาดขาวนี่อ่อนๆเลย เอาไว้แกล้มส้มตำผักชี ต้นเบ้อเร่อเลยดูสิคะ ดูสิ ต้นใหญ่มากเลยดูรากสิ แล้วก็มีใบสะระแหน่ กะเพรา โหระพาเอ้ยกะเพราแล้วก็โหระพา สะระแหน่เหี่ยวแล้วอะ ต้นหอม หอมงามมาก ค่ะ แฟงยักษ์ ลูกใหญ่มากเลยค่ะ ลูกหนึ่งเป็น10 โล กล้วยงาช้างหรือกล้วยวาสนาเพื่อนๆเคยเห็นไหมคะ นี่ค่ะ กล้วยอันนี้จะไม่มีหัวปีนะคะ คือออกมาก็จะเป็นลูกกล้วยเลย นี่ลูกใหญ่มาก กล้วยยักษ์ อันนี้เคลียร์จะเอาไว้ทอดเฟรนช์ฟราย เดี๋ยวจะทอดให้ดูจะลงคลิป รอดูเนาะ